สวัสดีค่ะ นักเรียนวันนี้มาพบกับ teacher เจี๊ยบในรายวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ นักเรียนคะในวิชาการงานอาชีพของเรา เราจะยังเรียนอยู่ในเรื่องของการประดิษฐ์ของใช้จากวัสดุที่มีอยู่ในท้องถิ่นอยู่นะคะ วัสดุที่เรานำมาใช้ในการประดิษฐ์ของใช้ของเราจะต้องหาง่าย และหาได้จากบริเวณที่อยู่ในบ้านของเรา หรือบริเวณชุมชนรอบๆบ้านของเรานั่นเองค่ะ ในวันนี้นะคะ teacher เจี๊ยบจะพานักเรียน มาประดิษฐ์กระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติกกันค่ะ แต่จะเป็นกระปุกออมสินรูปอะไรนั้นนักเรียนต้องรอติดตามนะคะ นักเรียนพร้อมที่จะไปทดลองประดิษฐ์กระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติกกับ teacher เจี๊ยบหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ต้องใช้ในการประดิษฐ์กระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติกกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยที่นักเรียนต้องมีนั่นก็คือ ขวดน้ำพลาสติกค่ะ หาได้ง่ายในบ้านเราหาได้อยู่แล้วใช่ไหมคะ สอง คัตเตอร์กรรไกรค่ะ สาม สีสเปรย์และ สี่ ไม้บรรทัดค่ะ สิ่งที่เราจะประดิษฐ์และเรียนรู้ ประดิษฐ์กระปุกออมสินในวันนี้นั่นก็คือ เราจะประดิษฐ์กระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติก รูปนี้ค่ะนักเรียน น่ารักไหมคะ เอาละค่ะ ถ้านักเรียนคนไหนยังไม่พร้อม หรือไม่มีอุปกรณ์ในการประดิษฐ์กระปุกออมสินไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรามาศึกษาวิธีการทำและมาฝึกปฏิบัติกันตอนหลังได้นะคะ นักเรียนคะ เราไปดูวิธีการประดิษฐ์กระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติก รูปน่ารักน่ารักนี้กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูจากคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พี่อ้อมจะมาสอนทำกระปุกออมสินแบบง่ายๆแบบนี้นะคะไปดูวิธีการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะทำการตัดในส่วนของสติกเกอร์ออกก่อนเลยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นแบบสองลิตรนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำการวัดจุดที่เราจะตัดนะคะ นี่ค่ะโดยจะตัดตรงก้นขวดก่อนนะคะ พี่อ้อมก็จะ ตัดขึ้นมานะคะจากส่วนที่เว้านะคะ ให้มีความยาวอยู่ที่เก้าเซนติเมตรนะคะก็คือตรงนี้นะคะวัดจากก้นขวดนะคะขึ้นมาติ๊กเส้นเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้จุดที่เราจะตัดแล้วนะคะส่วนด้านบนนะคะเราก็จะตัดตามเส้นตรงนี้เลยนะคะ อันดับแรกนะคะพี่อ้อมก็จะตัดที่ก้นขวดก่อนนะคะ ตัดตามเส้นที่เราวาดได้เลย นี่นะคะเราก็จะได้ส่วนแรกแล้วนะคะและอีกส่วนหนึ่งที่เราจะใช้นะคะก็คือด้านบนนะคะเราก็จะตัดตามเส้นนี้เลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะใช้สองส่วนนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะพี่อ้อมก็จะทำการตัดเล็มขอบด้านบนนะคะให้เรียบๆนะคะ นี่นะคะเมื่อเราตัดจนเรียบแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะพี่อ้อมก็จะทำการตัดตกแต่งนะคะเพื่อความสวยงามค่ะถ้าสังเกตดีๆนะคะเราก็จะเห็นเป็นช่องเป็นช่องแบบนี้นะคะเราก็จะตัดให้เป็นกลีบดอกไม้ค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำแบบนี้จนรอบขวดเลยค่ะ นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะแล้วขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะทำการตัดช่องสำหรับหยอดเหรียญนะคะนี่นะคะซึ่งขนาดของช่องนะคะเราก็จะทำการตัดให้ใหญ่กว่าขนาดของเหรียญนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้ช่องสำหรับใส่เหรียญแล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะพี่อ้อมก็จะทำการลบรอยเมจิกนะคะก่อนที่เราจะไปพ่นสีสเปรย์ค่ะ นี่นะคะพี่อ้อมก็จะใช้เป็นน้ำยาล้างเล็บนะคะชุบกับสำลีค่ะ นี่ค่ะคราบเมจิกก็ออกอย่างง่ายดายเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราก็ไปพ่นสีสเปรย์กันเลยค่ะ หลังจากที่สีแห้งแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้ค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการประกอบทั้งสองชิ้นนี้เข้าด้วยกันนะคะโดยพี่อ้อมก็จะยิงกาวเข้าไปโดยรอบตรงนี้นะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะยิงกาวเข้ามาเลย นี่นะคะเมื่อเราทากาวรอบแล้วนะคะเราก็ประกอบทั้งสองชิ้นเข้าไปด้วยกันเลย นี่นะคะก็จะได้แบบนี้นะคะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาระบายสีเพื่อตกแต่งความสวยงามกันนะคะ นี่นะคะสำหรับช่องหยอดเหรียญนะคะพี่อ้อมก็จะทำเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ นี่นะคะส่วนตัวกระปุกนะคะเราก็จะมาทำการแต้มนะคะให้เหมือนรูปสตรอเบอรี่นะคะ นี่ค่ะโดยที่เราจะจุดๆเข้าไปแบบนี้เลย นี่นะคะก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะกระปุกออมสินจากขวดน้ำอัดลมแบบง่ายๆนะคะ ซึ่งเราก็สามารถตกแต่งได้หลายแบบนะคะ ก็เป็นวิธีการทำง่ายๆนะคะคุณผู้ชมก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวดสวด
เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับวิธีการประดิษฐ์ กระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติกรูปสตรอเบอรี่ของเรา สำหรับนักเรียนคนไหนนะคะมีวัสดุอุปกรณ์พร้อมที่จะทดลองทำการประดิษฐ์กระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติกรูปสตรอเบอรี่ของเราสามารถทดลองทำได้นะคะ แต่สำหรับนักเรียนนะคะที่ไม่มีวัสดุอุปกรณ์หรือวัสดุอุปกรณ์ไม่พร้อมและไม่พร้อมจะทำการประดิษฐ์ไม่เป็นไรค่ะให้นักเรียนศึกษาวิธีการประดิษฐ์กระปุกออมสินจากขวดน้ำพลาสติกดีๆนะคะนักเรียนสามารถออกแบบเป็นรูปอื่นได้นะคะนักเรียนอยากจะได้กระปุกออมสินรูปหมูรูปแมวรูปสุนัขหรือรูปสัตว์ต่างๆนักเรียนก็สามารถออกแบบเองได้นะคะ ในชั่วโมงเรียนวิชาการงานอาชีพชั่วโมงนี้นะคะ teacher Jeab ไม่สั่งการบ้านค่ะแต่จะให้นักเรียนเตรียมตัวออกแบบสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองนะคะเดี๋ยวในคลิปที่สองของสัปดาห์วันศุกร์เราจะเจอกัน teacher Jeab จะให้นักเรียนออกแบบสิ่งประดิษฐ์ของตัวเองค่ะ นักเรียนอย่าลืมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะและที่สำคัญต้องดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ teacher Jeab ก็ขอฝากให้นักเรียนและผู้ปกครองนะคะอย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะไว้เจอกันค่ะนักเรียน